อ๋อสวัสดีวัยรุ่นทำเรือกันด้วยนะครับ เวลาที่ผมนั้นไปเล่นเซิร์ฟสาธารณะนะครับผมเห็นแต่ละคนเนี่ยเอาหุ่นยนต์ออกมาโชว์เต็มไปหมดเลยนะครับคนนู้นก็หุ่นยนต์มาคนนี้เอาหุ่นยนต์มานะครับมันทำให้ผมนั้นอยากมีมากเลยเว้ยวันนี้เราก็เลยจะมาใช้หุ่นยนต์นะครับในการไปเอาสมบัติกันนะไปเอา treasure กันนั่นเองนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มขึ้นโครงหุ่นยนต์กันเลยไหมผมต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะเว้ยว่าผมนั้นไม่รู้กลไกของหุ่นยนต์เลยนะครับ <laughs> คือมันต้องขึ้นยังไงวะแล้วมันก็ต้องใช้กลไกอะไรบ้างอันนี้คือผมไม่รู้เลยนะเว้ย เดี๋ยวเรามาขึ้นจากประมาณบล็อกสี่บล็อกอันนี้ก่อนเลยกันนะอันนี้คือขานะครับขา ส่วนความสูงเนี่ยเอาความสูงสักประมาณ เอ่อประมาณนี้ไหม อ่าของเราไม่ต้องสูงมากนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราสร้างไปเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะ <laughs> เพราะงั้นเราเอาความสูงแค่ประมาณนี้พอแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็เอาอันนี้ ขึ้นมาให้มันเท่าๆกัน โอเคประมาณนี้นะครับอ่าขาสูงประมาณนี้พอเว้ยสำหรับนิ้วเท้าของหุ่นยนต์เราเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นบล็อกทองแล้วกันนะที่ต้องเอาเป็นบล็อกทองเนี่ยเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เราต้องโดนน้ำทะเลใช่ไหมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เออ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขาสองข้างแล้วก็ลำตัวของเรานะ <laughs> โอ้โหทำไมมันดูไม่เหมือนหุ่นยนต์เลยวะเนี่ยก่อนอื่นที่เราจะไปทำช่วงแขนนะครับเดี๋ยวผมขอเอ่อเอาบันไดขึ้นไปก่อนเอาบันไดขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นไปนั่งข้างบนก่อนนะครับ โอเคแล้วก็มานั่งแล้วก็เอ่อตาม step นะครับก็คือเอาเค้กวางใช่ไหมต่อไปเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นช่วงลำคอของตัวหุ่นยนต์เลยกันนะเป็นช่วงลำคอแล้วก็เป็นช่วงกำบังของหน้าเราด้วยนะเพื่อไม่ให้หน้าเราเนี่ยมันไปกระแทกโดนนู่นโดนนี่จนตัวเรานั้นล้มก่อนนะครับคุณผู้ชมโอเคนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าหุ่นยนต์ของเราแล้วก็สร้างให้มันมาคุมข้างหลังตรงนี้ด้วยนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เราบล็อกนีออนนะครับมาติดข้างๆเป็นลูกตานะอ่าเพิ่งได้มาเลยนะครับบล็อกนี้นี่นะครับเป็นลูกตาแบบหุ่นยนต์ตาแดงไงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็คือปากมันนะ <laughs> มองรู้เรื่องว่ามันเป็นปากเนี่ยโอ้โหนี่มันหุ่นยนต์อะไรวะ โคตรอุบาทเลยสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้คือผมว่าตัวผมเนี่ยสร้างบ้านมันก็พอได้ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าสร้างหุ่นยนต์เนี่ยคือแบบ คือคุณผู้ชมดูรู้เนี่ยว่ามันเป็นตัวอะไรเนี่ยคือผมเป็นคนสร้างเองผมยังมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอเคต่อไปนะครับแล้วก็เอาบล็อกทองนะมาทำเป็นมือนะครับรอบๆเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อหุ่นยนต์เราเนี่ยมันหน้าขมำลงน้ำนะครับมันก็จะได้แบบทนๆหน่อยไง ก่อนที่จะไปออกเรือกันเนี่ยผมขอ save หุ่นยนต์ของผมก่อนเลยกันนะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยครับเราจะได้มาแก้ไขกันได้นะลุ้นอย่างกับยานอวกาศตอนที่เขาจะปล่อยตัวกันนะไอ้บ้า โอเคกด yes ไปเลยครับคุณผู้ชมอือกูว่าแล้วว่ามึงต้องตีลังกา <laughs> ตัวมันหนักไปนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้แบบนี้โอ้ยเราติดติดไอพ่นนี่ติดไอพ่นตัวมันพลิก <laughs> ติดไอพ่นตัวมันพลิกแบบนี้โหแล้วตัวผมขยับไม่ได้ด้วยสำหรับหุ่นยนต์เราในตอนนี้มันก็ไม่สามารถบังคับอะไรได้เลยนะ <laughs> ดีนะที่เอาบล็อกทองมาเนี่ยโอเคมันยังสามารถเป็นเอ่อกันชนให้เราได้นะครับบล็อกทองเนี่ยไปอย่างน้อยนะครับเราก็มีลุ้นว่ามันจะพาเราไปถึง Grand Line ได้นะ <laughs> อย่างน้อยเราก็มีลุ้นนะครับว่ามันจะพาเราไปถึง treasure ได้ครับคุณผู้ชม อย่างน้อยก็ได้มาหกสิบบาทวะคือผมมีอะไรจะบอกครับคุณผู้ชม หลังจากที่ผมนั้นมานั่งคิดทบทวนแล้วนะครับว่าผมทำผิดทำพลาดตรงไหนวะสรุปว่านะครับผมไม่ได้ทำผิดทำพลาดอะไรเลยเว้ยคือผมลืมวิธีเล็กๆวิธีหนึ่งไปเว้ยคุณผู้ชม
กูลืมกดกระโดด
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเวลาที่เรานั่งอยู่เก้าอี้เนี่ยนะคือเราต้องกดกระโดดหนึ่งทีก่อนที่เราจะออกตัวเว้ย <laughs> กูลืมได้ไงวะเนี่ยเนี่ยผมต้องกดกระโดดให้ตัวเรายืนแบบนี้ก่อนแล้วถึงจะควบคุมหุ่นยนต์ได้นะครับ คืออยากจะตบกระบาลตัวเองสักสี่ห้าทีนะ <laughs> โอเคนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถควบคุมหุ่นยนต์ได้แล้วเห็นไหมเราก็จะสามารถเดินได้นะครับหรือว่าเลี้ยวไปไหนก็ได้เว้ยคุณผู้ชมแบบนี้แต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเวลาเรากดติดบูทเนี่ยมันจะทำให้หุ่นยนต์เราล้มหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวลองไปพร้อมกันเลยนะครับผมอ่าไม่ล้มด้วยโอ้โหอย่างนี้กูติดสองอันเลยครับกูติดสองอันเลยครับ <laughs> คือคือมันลอยแบบไม่ล้มเลยอะคุณผู้ชมแหกกฎฟิสิกส์ทุกอย่างมาเลยครับณเวลานี้นะครับอาซูโม่ของผมเนี่ยได้ผ่านด่านสองมาชิวๆแล้วนะครับกำลังเข้าสู่ด่านที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับบั๊กแบบนี้ที่เราทำเนี่ยคือมันต้องกดเดินตลอดนะเว้ยคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมกดหยุดเนี่ยอ่ะมันก็จะไม่เดินเลยนะครับเพราะนั้นนะครับเราต้องกดเดินตลอดเวลานะแต่ข้อดีของมันนะครับก็คือเราสามารถเดินได้เว้ยแบบหลบสิ่งกีดขวางตามใจเราได้เลยนะแบบนี้เลยนะตอนนี้เรากำลังผ่านด่านที่สามมาแบบชิวๆอ่ะคุณผู้ชมหุ่นยนต์เรานั้นยังไม่มีริ้วรอยอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับโชคดีไปนะครับที่ตอนนี้คือเราไม่เจอด่านค้อนแล้วนะเว้ยคือถ้าเกิดเจอด่านค้อนนี่เนี่ยมันจะทำให้หุ่นยนต์เราล้มแล้วเราก็คงจะโดนค้อนทุบตายแน่นอนนะ <laughs> คือผมโคตรเกลียดเลยไอ้ด่านโรงหนังที่มันมีค้อนทุบอะนะตอนนี้เราก็ได้ผ่านด่านที่สี่มาแบบชิวๆแล้วนะครับกำลังเข้าสู่ด่านที่ห้าไปที่เรียบร้อยสำหรับด่านนี้ครับก็จะมีรถไฟผ่านตรงกลางลานตรงนี้ด้วยนะโอเคต้องระวังรถไฟให้ดีนะครับคุณผู้ชมคือเทอร์โบเนี่ยผมไปติดเล่นตอนเริ่มต้นหมดตอนนี้คือติดไม่ได้แล้วนะ <laughs> คือเทอร์โบขาวเนี่ยมันหมดเร็วมากนะครับไม่เหมือนเทอร์โบแดงนะแล้วคือผมยังไม่ได้เทอร์โบแดงด้วยไง และแล้วอาซูโม่ของเราก็เข้ามาสู่ด่านที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับด่านนี้นะครับมันจะทำให้เอ่อหุ่นยนต์เรานั้นขาขาหุ่นยนต์กูเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือมันจะทำให้บล็อกของเราไม่แข็งแรงเหรอหรือไงวะทำไมบล็อกของผมอยู่ดีมันเปลี่ยนสีเป็นเป็นสีแดงมั่งสีดำมั่งอะไรวะเนี่ย แต่มันก็ไม่สามารถทำลายอาซูโม่ผมได้นะครับเพราะว่าอาซูโม่ผมเนี่ยสามารถเดินหลบสิ่งกีดขวางได้ยังไงล่ะ โอเคเราจะเดินมาตรงนี้นะครับเราจะเดินมาตรงนี้เราจะไม่ไปโดนไพ่นะครับอืมใครจะโง่เดินไปโดนไพ่โอ้โหโดนจนได้ <laughs> สำหรับนี้คือเราต้องอาศัยการเจาะนะครับอาศัยการเจาะแล้วแล้วแล้วขาหุ่นยนต์กูคือเปลี่ยนเป็นสีม่วงคืออะไรวะเนี่ยคือมันทำให้ความแข็งแรงของบล็อกเรามันลดลงเหรอด่านเนี้ยเราเลี่ยงมาทางนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าทางนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นไม่โดนสิ่งกีดขวางนั่นเอง โอเคไปยาวๆว่ะกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วเว้ยคุณผู้ชมอีกสองด่านเองสำหรับด่านนี้นะครับก็คือด่านที่แปดนะหุ่นยนต์ของเราเนี่ยก็ยังไม่เสียแขนขาไปสักข้างเลยนะครับสิ่งกีดขวางด่านนี้เนี่ยมันก็หลบง่ายด้วยนะโอเคมันไม่ซับซ้อนเหมือนด่านที่แล้วนะครับเจ้าหุ่นยนต์ของผมเนี่ยครับมันก็สามารถหลบสิ่งกีดขวางด่านนี้ได้แบบชิวๆเลยอะ ในที่สุดมันก็มาถึงด่านฮาริโหดด่านนี้นะครับ คือด่านนี้คือมึงต้องใช้แบบความแข็งแรงของหุ่นยนต์เยอะมากอะถ้าเกิดจะเจาะหินทุกก้อนไปนะครับ แต่พอดีว่าหุ่นยนต์ของผมเนี่ยมันไม่ต้องเจาะไง เพราะว่าหุ่นยนต์ของผมนะครับมันสามารถหลบสิ่งกีดขวางได้ทุกชนิดเลยนะ
Nice.
เดี๋ยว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 ข้างหน้ามันไม่มีที่หลบแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคเราต้องตะแคงตัวเข้าไปวะตะแคง ตะแคงอ๋ออ๋อต้องยอมเจาะไปนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ ส่วนตรงนี้นะครับคือต้องยอมเจาะแบบเต็มๆเลยนะ เพราะมันไม่มีที่เราหลบแล้วอะเราไม่สามารถกระโดดเราไม่สามารถอะไรได้เลยเนี่ยครับสำหรับอาซูโม่ของผม <laughs> เจาะต้องเจาะอย่างเดียวละโอเคอดทนไว้ลูกขาขาอย่าเพิ่งเสียไปนะ ไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับว่าหุ่นยนต์กระจอกกระจอกตัวนี้นะครับมันจะพาผมมาถึง treasure ได้เว้ยคุณผู้ชมโอ้โหสมบัติอยู่ตรงหน้าแล้วเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นอีกทีนะตอนที่เราตกน้ำตกนี่แหละนะ โอ้โหตกน้ำตกก็ไม่เสียศูนย์มันไงโอ้โหหุ่นยนต์ตัวนี้ <laughs> ตกน้ำตกมึงก็ไม่ล้มเหรอ ในที่สุดนะครับสมบัติกล่องแรกของคลิปในวันนี้ก็เป็นของเราจนได้นะคือผมไม่คิดเลยเนี่ยว่าหุ่นยนต์เมื่อกี้มันจะพาเราไปถึงสมบัติได้เว้ยคุณผู้ชมคือเป็นหุ่นยนต์ที่ผมนั้นสร้างแบบไม่ได้คิดอะไรเลยเว้ยสร้างแบบลวกๆนะครับต่อบล็อกให้มันมีแขนมีขามีหน้าก็พอแล้วนะ <laughs> แต่ว่ามันชนะเฉยเลยอะ เรียบร้อยรับเงินหน่อๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะ
Fifteen minutes later.
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้หุ่นยนต์ตัวนี้ด้วยนะแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแหม ถึงมันจะเร็วไม่มากนะครับแต่ว่ามันก็ไปได้ไงสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้ครับหัวไหล่ของหุ่นยนต์เนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วยนะต่ำข้างนึงนะครับแล้วก็สูงข้างนึงนะครับแล้วก็ขาของเขาเนี่ยครับก็ใหญ่ข้างนึงแล้วก็เล็กข้างนึงนะ <laughs> หุ่นยนต์ตัวนี้เรียกง่ายๆว่าไม่สมประกอบนั่นเองนะครับเราจะทำการติดบูทสองถังที่เรามีนะครับไปในเฟสแรกเลยเลยกัน ประสิทธิภาพของหุ่นยนต์เรานี่มันที่หนึ่งจริงเลยว่ะไม่อยากจะโม้นะ <laughs> ไม่อยากจะโม้แต่คือมึงโม้ไม่หยุดเลยเนี่ยเออสำหรับตอนนี้ขาหุ่นยนต์ของผมเนี่ยที่มันต่อกันตรงช่วงนี้นะครับมันก็ได้หายไปแล้วนะ <laughs> หายไปแล้วตอนนี้เหลือขาแบบว่าลอยๆเพียวๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่ขากู <laughs> ขาแขนกู <laughs> แต่ละอย่างแขนกับขาผมหายไปแล้วคุณผู้ชมโดนน้ำกระจายปักโอ้โอ้กอดตอนนี้ตอนนี้หมวกผมหลุดแล้วไม่นะ <laughs> หมวกหมูหลุดแล้วตอนนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมได้ทำการติดตั้งไอพ่นไว้ที่หลังผมเรียบร้อยแล้วนะถ้าเรือเราระเบิดขึ้นมาเนี่ยผมก็พร้อมที่จะกระโดดหนีทันทีนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยรถไฟไม่นะ บินสิเฮ้ยบินโอ้โอ้แตกอย่างนี้แตกแน่แตกแน่